คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 2564 ครับ วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอตัวเลขเด็ดครับ สไลด์แรกของวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอยอดมหาลอยครับ ยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 สำหรับยอดมหาลอยนี้ก็เป็นสำนักที่ให้ตัวเลขมาตรฐานอีกสำนักหนึ่งครับ วันนี้ยอดมหาลอยให้เลข 2 กับเลข 6 เลขตัวเดียวให้เลข 6 2 ตัวก็มี 20 25 26 60 65 69 3 ตัวให้ 5 2 5 3 6 5 ผลงานงวดที่ผ่านมายอดมหาลอยให้เลข 7 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 7 2 ตัวให้ 17 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 517 ถูก 17 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันเลยครับ มาต่อกันด้วย ตัวอักษรสีฟ้างวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ให้เลข 8 กับเลข 2 2 ตัวให้ 82 83 84 85 86 22 23 24 25 26 ครับสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ตัวอักษรสีฟ้าให้เลข 7 กับเลข 8 2 ตัวให้ 7 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 517 ถูกเลข 7 แล้วก็ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 71 ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เลขเจาะใจลุงหวังให้ 8 กับเลข 6 ครับ ตัวเดียวให้เลข 8 ครับ มี 81 83 84 86 61 63 64 69 3 ตัวให้ 386 ผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลข 9 2 ตัวให้ 92 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 29 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมา ครับมาตรงนี้ก็จะเป็นสรุปและวิเคราะห์ของลุงจ๊าบครับ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 คู่เด่น 36 46 76 34 38 39 ชุดเด่น 576 676 ตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ